ทุกคนมี raid บนดู Island อะไรเนี่ยแหละ ดีดู Island นะทุกคน เราจะลองไปที่นั่นเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่รู้ว่าตรงไหนคือดีดู Island นะ เดี๋ยวเราดู index ก่อน น่าจะเป็นอันนี้ดี โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบบินไปนะทุกคน เราก็ได้ไป level up Shadow ของเรา Shadow อันนี้ของเราตันแล้ว เป็น rank D นอกจากนี้ 3 อันShadow 3 อันนี้เรายัง rank up ยังไม่เสร็จ ตอนนี้เวลเยอะสุดละ โอเคมาถึงแล้ว อันนี้น่าจะเป็น D ดู Island โอเค มีมดอ๋อเราหล่น มีมดอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจัดการอ่ะ Arise เอ๊ะเปิดทำลาย มดพวกนี้กากให้ เดี๋ยวนะ มดเมื่อกี้ที่เราฆ่าไปเลือดเยอะกว่านี้นี่ มดนั้นมันเป็นแรงอะไร 78 billion อ๋อแรงเวลเยอะ เวลเยอะ โอเค เวล3โอเค เดี๋ยวเราดู stat ก่อน นี่เวล2 rank E โอเค เดี๋ยวเรารีบบินไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้ นี่ไงมดยักษ์1 trillion เลยเหรอ What the hell 1 trillion เลย แต่เราได้ index มาของมดตัวนี้ โอเค เราติดอยู่ในถ้ำโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะ One Piece นะ จะเป็นเกาะอันต่อไปนะทุกคน ก็เราคิดว่าทีมของเราก็น่าจะจัดการพวกตัวละครที่เกาะ One Piece ได้ แล้วกำลังรอ dungeon ของ Solo Leveling อยู่เลย เดี๋ยวตอนรอเราไปที่เกาะ One Piece ก็แล้วกัน เราไปเอาตัวละครที่ OP ตอนนี้เราใช้ทีม rank D นะ ก็อยากได้ rank ที่ดีกว่านี้นั่นแหละ แบบ rank C แต่ก็ แล้วก็ฟาร์มมานานแล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่เกาะ One Piece ก็คือเกาะ One Piece จะเป็นเกาะอันต่อไปหลังจากเกาะนารูโตะ ก็เกาะ2อันนี้ โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตอนนี้เรามีตัวอยู่เท่าไหร่109 ตัว โอเค มาถึงแล้ว เราจัดการอาร์ลองก่อนแต่ว่าอาร์ลองตัวจิ๋วเราจัดการ ได้แต่ว่าที่เราอยากจัดการคืออาร์ลองตัวยักษ์ โอเค ที่อาร์ลองเลือดเยอะอ๋อเป็นเพราะว่า26โอเค เราก็จัดการนะคะ เราไม่รู้เราได้คิวหรือเปล่าเพราะว่าคนนี้เขาทำ damage เยอะกว่าเราตั้งเยอะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อโอเคเราไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้576ละ เราคิดว่าเดี๋ยวเราดู index เรื่องพลังก่อนแล้วกัน อันนี้ rank D พลังเท่าไหร่ 140,000คะแนนนี้นะ อ๋อเรายังจัดการ ยังไม่ได้จัดการเลย ลืมไป เดี๋ยวจัดการก่อน เราเล่นมาแล้วตั้ง 3-4 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวรอเกาะที่รอ dungeon ที่ solo leveling ก่อน ขาย item ดีกว่า เดี๋ยวเราดูก่อน item พวกนี้เขา increase dungeon rank ทำให้ยากขึ้นแต่ว่า reward ดีกว่า โอเคโอเค เราอยากรู้ว่า Arlong OP หรือเปล่า Arlong แบบ rank E อ่ะเป็นเพราะว่า Arlong แบบ rank D เรายังจัดการยังไม่ได้ เลือดเยอะ เราดูก่อน อัปเดตล่าสุดเพิ่ม Rune System Special Dungeon Modifier กับ Unique Effect Rune สามารถ drop จาก Dungeon ได้หรือว่าซื้อที่ Guild Hall โอเค แล้วก็อัปเดตอะไรอีก มี NPC ที่ lab ไปอัปเกรด Rank System Cutscene added Cutscene เรางงคืออะไร มี Auto Attack Improvement Exclusive Code ก็คือ Exclusive Code ก็คือนี้นะทุกคน พิมพ์ไป Blue Dragon เอ้ Dragon Blue ของ Arise please yes ขึ้นมาดูพลังก่อน น่าจะแข็งแรงเป็นเพราะเลือดเยอะ ดูก่อน Arlong rank E นี่เท่าไหร่ 20,000เองเหรอ ดูตัวนี้ Bro เยอะกว่า โอเค ลอง rank E บ้าง 100,000 ใช่ปะเอาลอง rank E กาก What the hell กากจัง เดี๋ยวเราสำรวจเกาะวันพีซก่อน เริ่มคิดแล้วว่าเกาะนี้ ทำไมออร์ลองกากกว่า เดี๋ยวสำรวจก่อน อ๋อใช่ เดี๋ยวเราไปซื้อ คิดว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับเกาะวันพีซแต่เราไปซื้อ อาวุธที่เกาะ นารูโตะก่อนแล้วกัน เพราะเรามีเงินพอแล้ว แล้วก็ดังจินยังไม่มา ยังไม่มาที่โซโลซิตี้เลย ยังไม่เกิด dungeon อ่ะ ดูก่อน เดี๋ยวบินไป พวกมดก็ดีแหละ เพราะว่าหมายถึงว่า พวกมดก็น่าจะดี เพราะว่าแบบ level up ง่ายแบบจับ ได้เงามดแบบเวลเยอะแบบที่เกาะดีดูไอแลนด์อ่ะจะมีมดเวลหลายหลายแบบเวล100เวล50เวล30ถ้าเกิดแข็งแรงพอก็จับมดมาได้ มาถึง ได้เงาของมดมาได้ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ประมาณ damage เท่าไหร่1,600โอเค rank C rank C โอเค โอเค ดาบใหม่ เดี๋ยวนะเราเสื้อนี้ไม่ใช่เหรอ วัดเราเสื้อนี้แต่เราได้นี้ อ๋อ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นจาก dungeon โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวนะ Wild Mouse เหรอ โอเค เดี๋ยวลองทำ damage ก็แล้วกัน 4,000 เมตรอะ พวกนี้ง่ายเกินอะทุกคน พวกนี้ง่ายเกินอะแล้วก็เงาเราก็ได้ XP น้อยอยู่เหมือนกันนะ เราคิดต้องไปเกาะ One Piece แต่ที่นั่นก็ยากอะ เราคิดว่าที่เราต้องทำคือ ไป เอาไปที่ Solo Leveling Dungeon แล้วก็ เอาตัวนี้มา เอาตัวจาก dungeon มาเราจะได้แข็งแรงขึ้นตั้งเยอะเราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวถ้าเกิดSolo Leveling Dungeon เกิดเดี๋ยวเราจะไปที่นั่น บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน เกมนี้ชื่อว่า Anime Crossover.